นี่เป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะบ้านเนี่ยมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆด้วยครับโครงการอยู่ในโซนท่าอิฐเชื่อมต่อรัตนาธิเบศร์ได้แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางรักน้อยท่าอิฐที่โครงการมณีรินทร์พาร์ครัตนาธิเบศร์ท่าอิฐครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาด แปดสิบเอ็ดจุดสาม ตารางวาโดยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีมามากถึง สองร้อยสามสิบเก้าจุดสามห้า ตารางเมตรเลยฟังก์ชันก็จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถและมีมุมสวนที่กว้างมากด้วยครับการตกแต่งเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติดูน่าพักผ่อนภายในบ้านก็กว้างเหมือนกันครับจัดเป็นพื้นที่ living นั่งเล่นพักผ่อนพร้อม take view สวนได้เลยด้านในสุดของบ้านเนี่ยจะมี glass room นะครับจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แบบ indoor แล้วก็ยังเชื่อมกับพื้นที่สวนได้ด้วยส่วนห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์มาให้แล้วพร้อมอยู่จริงๆชั้นบนมีทั้งหมด สาม ห้องนอนครับ Master Bedroom เนี่ยกว้างมากอยู่แบบคู่รักได้เลยนะครับหรือจะจัดให้มี Living ในห้องแบบห้องสูทก็ได้หลังนี้พร้อมอยู่จริงๆครับระบบไฟฟ้าเดินให้ใหม่ทั้งหลังระบบประปาก็ทำการปรับปรุงใช้งานได้อย่างปลอดภัยและเรามีใบรับประกันให้ด้วย Bangkok Asset นะครับตอนนี้เนี่ยเปิดบริการมากว่า สิบห้า ปีเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์รีโนเวทบ้านขายไปเกินพันหลังแล้วนะครับเรามีบ้านให้เลือกหลายทำเลหลายราคาเลยครับคัดมาแล้วว่าต้องดีจริงๆหลังนี้ตัวบ้านคุณภาพกับทำเลที่ mass ในจังหวัดนนทบุรีใกล้รถไฟฟ้าด้วยมาในราคา หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น หากสนใจคอมเมนต์มาเลยครับ